สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับห้องเรียนครูก้อยกันอีกแล้วนะคะ คุณครูมีหน่วยการเรียนครอบครัวสุขสันต์ฝากค่ะ ให้นักเรียนมาดูกันสิว่า ในครอบครัวของเรามีใครบ้าง และมีหน้าที่อะไรบ้าง ก่อนอื่นให้นักเรียนไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่เราเรียกว่าตา แม่ของแม่เราเรียกว่ายาย ตาและยาย เป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อเราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้า ทุกคนคือครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉัน มีหลายคน
ค่ะหลังจากที่เราได้ฟังเพลงกันไปแล้ว เรามาดูซิว่าแต่ละคนในบ้านมีหน้าที่อะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ
พ่อนะคะ มีหน้าที่ ซ่อมแซมของภายในบ้านและ ออกไปทำงานหาเงินมาดูแลครอบครัวค่ะ หน้าที่ของคุณแม่นะคะ คุณแม่จะทำงานกวาดบ้านถูบ้าน ซักผ้า พับผ้า ทำกับข้าวให้คนในครอบครัว และดูแลน้องค่ะ หน้าที่ของเด็กๆนั้นก็คือ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเท่าที่เราจะทำได้ และที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียน การปฏิบัติตนที่ดีและการมีส่วนร่วมต่อบุคคลในครอบครัวนะคะ ดูซิว่ามีอะไรกันบ้าง เด็กๆจะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ และเด็กๆยังจะต้องช่วยเหลืองานภายในบ้าน เช่น กวาดบ้านถูบ้านเท่าที่เด็กๆจะช่วยพ่อแม่ได้นะคะ และเด็กๆยังจะต้องให้ความเคารพผู้ใหญ่ภายในบ้าน เช่น คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย และก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะหลังจากที่ได้รู้จักหน้าที่กันไปแล้ว คุณครูก็มีการบ้าน ให้นักเรียนถ่ายรูปมาส่งคุณครูนะคะ ว่าระหว่างที่อยู่บ้านนักเรียนได้ช่วยเหลืออะไรภายในครอบครัวหรือเปล่า อย่าลืมถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูเชื่อว่าหนูน้อยทุกคนเป็นคนเก่งแน่นอนเลยค่ะ